อ๋อ
โชว์ไข่
อืม
ก็เรียกถ้าพูดภาษาแบบไอถ้าแบบเป็นทางการแพทย์ก็คือกระโปก
นี้ต้องทำ อ้าวแล้วคุณไม่หัวเราะทำไมอะ
ในหัวผมอะอันทะ
โอ้ โอ้ โอ้โห กระโปงมาเลยเอามา
อ๋อ แล้วคือกูนึกคำว่าอันทะไม่ทันเลยนะ
แต่เราก็
อ๋ออันนี้เป็นศัพท์อีกอันหนึ่ง
ใช่เป็นแบบ
กระโปกนี่เป็นศัพท์กระ
อะไรอะไม่ใช่
ผมขอโทษ
อ่า
ผมขอโทษผมขอโทษ
อ่า เอาใหม่เอาใหม่
ผมขอเคลียร์ตัวเอง เมื่อกี้ผมยังคิดว่าพี่เบียร์จะกลับไปอันทะแล้ว
อ่าอ่า
โอเค
โอเคอ่ะส่งใหม่ฮะ
โอเค
เดี๋ยวส่งไปไหม
กัน นิกา
อืม
ประมาณนี้ผม
อ๋อ
ค่อนข้างเขิน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่
เพลงผมร้องสุดว่า
ผมไม่เคยเห็นคุณร้องเลยโอเคโอเค
เออ เอาใหม่
คนนี้ก็คูเวต
อ่าใครอยากได้แฟนเป็นคูเวตก็ไปหาในฟิตเนส
อืม นั่นนะ
ครับ
ฮะ
โอเค
โอ้ยผมพยายามแล้วอะโอ้โห
อืม นะ
ดีนะผมต้องแบบผมแม่งต้องคิดถึงพระคริสต์สอนทุกครั้งอะให้แบบดิสแฮกก่อน
เขาบอกว่า คนที่ เขาเรียกว่าอะไรคนที่ไอ ศัพท์ทางการแพทย์เขาเรียกว่า
รอแล้ว ขำรอแล้ว
ปากแกแล้ว ไม่ใช่ผมก็ ปากแกอยู่อย่างนี้
มันจะไปเซ็นเซอร์เอาอยู่แล้ว มันตลกไงพอบอกศัพท์ทางการแพทย์แล้วบอกคุยแล้วมันเซ็นเซอร์ตลก
โอเค โอเค
ขอเคลียร์
คือเขาบอกว่าไอ้ ศัพท์ทางการแพทย์ เดี๋ยว ฟาโลแม่งสตาร์ทมาก่อนแล้ว
โอเค
เขาบอกว่าคนที่มีไอ้ ศัพท์ทางการแพทย์ ศัพท์ ไม่ได้ละ รอแป๊บหนึ่ง ศัพท์ทางการแพทย์
โดนเส้นไปแล้ว
โอเค
มันโดนเส้นไปแล้ว ไม่มันเป็นอวัยวะ
อืม
แต่ศัพท์ทางการแพทย์เขาเรียกว่าไอ้เนี่ยไอ้ เขาบอกว่า
อืม
คนที่ใหญ่
โอ้โห
ตึงมากเลย
ไม่ มันยากอ่ะ
ตึงยาก
เอาละเดี๋ยวนะ
โอเค
มันเซ็นเซอร์อยู่แล้ว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
โอเคโอเคโอเค
แต่เดี๋ยวหมอตังก็เป็นแก้คำก็ได้
โอเคโอเค โอเค
ตอนพูดอ่ะ
แล้วตอนนี้อะไรกระโปรง
ไม่ผมว่ามันไม่สุภาพเกินไปเรียกกระดอ
โอเค
กระดอ
โอเคกระดอง โอเค
อ๋อเปลี่ยนอีกคำหนึ่งได้
ผม ใช่ ขอเรียกว่า กระดีกว่า กระดอง
อ๋อเป็นใช้เป็นคำว่ากระแทน
กระเทย
โอเค
เพราะว่า
คุณไปย้ำทำไม คุณจะบอกว่า
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวพูด
เดี๋ยวเข้าที่คุณเลยดีกว่าโอเคครับ
โอเค
เอ้ยผมขอเป็นใช้อีกคำหนึ่งแล้วกันมันอันนี้ก็ผมฟังดูแล้วมันยังระคายหูอยู่
ได้ฮะ
เป็น <laughs> สตาร์ทแล้ว
เฮ้ย โอ
โอเคขอโทษ
ครับมา
การวาดมือของ
โอเค
เออ
นะครับ
ผมขอเปลี่ยนคำอีก ครั้งหนึ่งได้ไหมเพราะว่าฟังแล้วกระดอมันแบบ
ยังไม่ทัชโอเค
ระคายหูอยู่มันยังรู้สึกแบบหยาบคายอยู่
อืม อืม
ขอเปลี่ยนเป็น ก้อนเนื้อที่มีเส้นเลือดเยอะๆแล้วกันมันดูเนี่ยอันนี้เป็นทางการแพทย์เลยถูกไหมฮะ
อืม เฮ้ยคุณขำอะไร
ผมไม่สามารถเอาคำว่าคุยออกไปได้
อ๋อโอเค มา
อ่ะ
เฮ้ยเรา
มันจะมีวารสารนิวอิงแลนด์
อืม
ที่เคยตีพิมพ์อะไรแบบเนี้ย Urology of New England
อ่ะต่อ
อ่ะ
ต่อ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 
อ่ะ
พูดต่อพูดต่อ
ให้เลย
มา 3 2 1ครับ
เลยเลย
มีงานวิจัยที่ชัดเจนรองรับหรือว่ามี reference ที่ดีคุณคิดว่าไงอะ
ด้วยความที่ผมเนี่ย ศึกษางานวิจัยพวกนี้มา
ต้องอ่ะ
เฮ้ยรอเลยอ่ะรอตัวนี้เลย
อ่า
อ่ะไปลงใหม่
อ่ะโอเค
ครับ
ไป
ด้วยความที่ผมเนี่ยศึกษาเรื่องพวกนี้มาเยอะ ผมรู้สึกว่าแหล่งข้อมูลคุณผมก็เคยอ่านงานวิจัยนิวอิงแลนด์ไม่น่าเชื่อถือ พี่เบียร์อ่านมาจากนิวอิงแลนด์เหมือนกันไหม
ผมว่ามันเป็น
รอ
โอ้
ตัวนี้
โห
เฮ้ย
โอ้ยสูงขนาดนี้พันคนเอาไว้
มาแล้วคนสุดท้ายต้องหนัก
กูเล็กสุดเลยเฮ้ยกูเสียงเล็กสุดเลย
คนสุดท้ายต้องเล่นหนัก
โอเค
อ๋อเดี๋ยวส่ง
โอเคเดี๋ยวผมมาส่งไป
เดี๋ยวพาเราส่งใหม่
แล้วพี่เบียร์คิดว่ายังไงครับ
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
เฮ้ยโอ้โหขนาดนี้ผมว่ายากว่ะมันควรเอาผมสองคนออกไปแล้วอัดกล้องเดี่ยวให้เบียร์คนเดียว
เดี๋ยวมันก็ช้ำเดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวมันช้ำ
โอเคมา มามามา
เดี๋ยวนะพี่เบียร์มันไม่เป็นการกวนการถ่ายใช่ไหมฮะ
ไม่
โอเคผมก็
ไม่
ปกติอันนี้ปกติอันนี้ปกติ
เกรงใจโอ้โห
ปกติ
เดี๋ยวนะ
อยากจะได้มี unseen ด้วย
งั้นผมต้องแม่งเอามือท่าแบบปิดนี้เลยว่ะ
ไม่มันต้องเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวช้ำเดี๋ยวมันช้ำเอง
คือตังจะแบบจะหลบหน้าจะอะไรก็ได้
โอเคโอเค
เออ
เอาผ้าเอา
โอเคครับ
เออแค่แบบอย่าขำจนแบบ
อ่ะ โอเค โอเคโอเค
เห็นอันนี้
อืมพี่เบียร์อ่านงานวิจัยนิวอิงแลนด์เหมือนกันไหมครับ
ปีนี้ไม่เชื่อเลย
บอกหลังผมไม่ ของแท้ ไม่ทำไงวะไอ้ยากว่ะไอ้ยากว่ะ
ได้ได้ว่า
ไป
ตาม
ไอ้
เรื่อย
โพสต์พี่เบียร์เจ๋ง
ยากว่ะ
ๆเออไปเรื่อยๆ
ดี
ไม่ผมต้องมองไปทางอื่นนะเดี๋ยวนะ
ไปเรื่อยๆเออ
ผมว่าผมต้องมองไปทางอื่น ไม่
ไม่มันมองไม่เกี่ยวมันได้ยินเสียง มันไม่เกี่ยวกับสายตา ต้องหดหวย
แล้วผมไม่ได้คาดหวังเมื่อกี้เลย
ตอนพี่เบียร์ปื้ดแรกเลย
พี่นี่ไม่เชื่อเลยนะ พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก คนเสียงเล็กอะไรมันจะ กระเจียวใหญ่ได้นี่มันไม่จริงนะ
ไม่ไหวอะ โอ้ย เอาไงดีวะ
ว่าอันนี้คือจะจบที่พี่แหละเดี๋ยวมันจะตัดไป
โอเคได้เลยครับ
จนพี่พูดเสร็จอะเดี๋ยวมันจะตัดไป
โอเค โอเค
ส่งมาใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
เอามา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ทิ้งคำถาม
ไม่อ๋อไม่ต่อกัน
อย่างนี้ขึ้นก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวต้องตัดเอานี้ขึ้นก่อน
อ๋อโอเค แต่
อืม
วันนี้ถือว่าเป็นรายการที่ exclusive มากครับนอกจากเราจะได้
ครับ
ของกลางในที่เกิดเหตุ
อ่าฮะ
เราได้นำศพมาด้วย
โอ้
ว่าแล้ว
โอ้โอเค มาชันสูตรใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมานั่งพิงตรงนี้นะ
อ่าโอเค
ภาพตรงนี้ไม่จำเป็นละ
โอเค
จะเอาขึ้น
แป๊บนึง มึงนั่ง
มึงแกล้ง
สมบทบาทจริง
มึงแกล้งตัวเบากูหน่อยก็ได้
ไม่ช่วย อะไรเลย
อ่ะแกล้ง
เดี๋ยว
พี่ต้องสันหลังจะหลุดอยู่แล้ว
แกล้งตัวเบาให้กูหน่อยก็ได้อย่าเพิ่งนอนไปก่อน
เอาเป็น
แค่แบบว่าเวลากูดึงขึ้นอ่ะมึงก็ลุกตามกูหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
อยากสัมภาษณ์ว่าคือตอนเราจำได้ว่ามีส่งเมลมาว่าอยากขอมาออกรายการ
อ่า
แล้วพี่ก็รู้จักรายการอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยว่าเฮ้ยไกลแล้วคิดกันถึงส่งแบบอยากมาขอออก
คืออยากจะทดสอบครับความเส้นตื้นของพวกเรา <laughs> ก็อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆครับพี่ต้องฮะ แบบอยากจะมารู้ว่าเฮ้ยเขาจะขำกันจริง ๆ หรือเปล่าเพราะที่จริงเราก็เป็นแฟนรายการอยู่แล้วนะ
คือตอนที่ไปดูอะครับเห็นบางเทปเนี่ยโหหลุดกันแบบกระจายหรือบางเทปแบบบางมุกแบบตึงๆเราอยากรู้ว่าถ้าเราอยู่ในรายการเนี้ย
อืม
เราจะถูกถ่ายทอดออกมาแบบไหนและตัวเราอ่ะ
มันจะ contrast
ใช่ใช่จะลึกได้ขนาดไหน
เพราะว่าปกติคอนเทนต์ที่เราทำนะฮะก็คงไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้พื้นที่ตลกหรือว่าอะไรมากนักอะไรเงี้ยฮะใช่ครับก็เลยอยากลอง
แล้วมาแล้วเป็นไง
มาแล้วอยากกลับ
ยาก ยากอย่างที่คิดไหม
ที่จริงตังว่าด้วยความที่พี่ๆทุกคนสบายๆครับแล้วเหมือนว่าเราเล่นตามสัญชาตญาณไปมากกว่า ช่วยกันเล่นหรือว่าแบบเจ๋งหนึ่งอย่างเลยนะคือพี่ต้องนะครับหรือว่าใครก็ตามที่เป็นทีมงานที่คิด keyword นำมุกอะไรต่างๆ แล้วมันว้าวใช่ทางทีมงานเนี่ยครับมันว้าวมาก
แต่ที่ the best ของผมเลยก็คือเนี่ยนะครับงานวิจัย
โอ้โห
งานวิจัยทำผมแบบ
เพราะว่าคนที่ดูตรงนี้ก็คือได้ดู unseen มาแล้ว
ใช่ครับ
เห็นแล้วว่าหลุด
ก็ถือว่า
ไม่ไหวอ่ะ
เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยากถ่ายทอดให้คนดู
ใช่ครับ
เขาเคยเห็นเราอีกมุมที่แบบเล่าเรื่อง
ใช่
เรื่องซีเรียสซีเรียสกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนกันแหละเหมือนกันนะถ้าคนอยากเห็นกูไปจริงจังเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกัน อยู่ดี
ได้
คิดภาพดิกูไปนั่งเล่าคดีอะไรอย่างเงี้ยจริงจัง
ต้องลองไหมพี่เบียร์ เดี๋ยวมีโอกาสไหนๆเรามีพี่ให้โอกาสพวกเราที่นี่แล้ว
ใช่ ผมว่าเราสลับช่องกันอ่ะ
เดี๋ยวได้
แล้วมึงก็ลองไปนั่งเล่า
แล้วเราคิดดูนั่งเล่าคดีอ่ะแล้วคือคนรออะไรรู้ป่ะ รอตอนตบมุกตอนท้าย
จะฮาตรงไหนวะฮายังวะ แล้วหลังจากถ่ายเสร็จรู้สึกไงบ้าง
อ๋อ
พอถ่ายเสร็จปุ๊บคัด
มันรู้สึกที่จริง
ก็อยากกลับบ้านอย่างเมื่อกี้
ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นครับ ไม่ตังว่ามันสนุกแหละครับมันเหมือนไม่ได้มาทำงานอ่ะเหมือนมาเยี่ยมพี่ๆมากกว่าฮะดังนั้นมันก็
ใช่
joy ๆครับสนุกสนุก
สิ่งที่เราได้รับจากที่นี่คือคงไม่มีที่ไหนที่เราจะได้ไปแล้ว feel นี้พี่
ใช่ครับ
จริง
แต่เราก็
มันไม่มีใครทำหรอก
จริง
ไม่เขาเรียกว่าเราก็มาเรียนรู้งานนะครับได้มาเรียนรู้มาเห็นได้อีกมุมที่เราอาจจะ process เราเป็นแนวข้อมูล แต่เนี่ยเป็นแนวครีเอทีฟสุดๆมันก็ได้
พี่แต่ผมแต่ผมได้
inspire
ผมได้แรงบันดาลใจหลาย part ที่พวกพี่ทำ
แต่อย่าไปใช้กับงานจริงๆนะ
อะไรฮะ
คนไม่เชื่อนะ
ศัพท์วิชาการศัพท์วิชาการ
มวย
ไม่ได้
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลย
ขอบ
ขอบคุณมากเลยครับพี่เบียร์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ